มาก
โอ้เฟี้ยวเลยนะ
แต่ไม่เท่เท่า Attack All Round แน่นอนนะตอนนี้นะฮะ
นี่ Ezqelusia เจมแจ็คกูรอฟแล้วก็ Jayers นะครับ
<laughs> เอาผม กระโดดออกจากเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยครบถ้วนทั้ง 16 ทีมแล้วนะครับ ต้องมาดูกันว่าจะมีใครทับกับใครไหมในรอบนี้ แต่ว่าก็เหมือนจะผมว่าค่อนข้างไอ้ตัวในส่วนของ drop map เนี่ยค่อนข้างนิ่งแล้วแหละนะในส่วนอีรันเกลนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยมีการปะทะในช่วงต้นเท่าไหร่แล้วเนาะ
ถูกต้อง
มีแค่วันแรกๆที่โดดมาก็คือยัสนายาเนาะมีทับกันนิดหน่อยแล้วก็บางทีลายเครื่องบินไม่ถึงก็มีการเจอกันของ
ใช่
NGE แล้วก็ MCG นะครับ
ใช่แล้วครับแล้ววงในเฟสแรกครับรอบนี้เนี่ยกลางๆมาทางขวาหน่อยๆนี่ฮะตรงกลางวงเนี่ยเป็นด้าน GNL Esport เนี่ยพื้นที่บริเวณลอซอกโพชิงกียัสนายาเนี่ยก็ยังอยู่ในพื้นที่วงอยู่นะ
ใช่ฮะนี่
ทางด้านลาสคาวเจสเตอร์ครับแล้วมาต่อโอ้โหไม่รู้ไปโกรธแค้นอะไรมาไหนใครยิงเพื่อนผมเวสเกอร์แต่เวสเกอร์ขับรถมาแบบนี้โดนแจ็คเกอร์ลอฟลากเป้าไปแล้วขับผ่านด้าน Jayers ลากเป้าคมๆเน้นๆไปโอ้โหยังไม่มี damage ครับติดรถไปหมดเลยเมื่อสักครู่นี้
โอ้แม่ ใช่นะฮะดิฟขวาไหลกลับไป regroup กับเพื่อนนะครับตรงนี้แต่ว่าเสียหายไปเหมือนกันนะสำหรับลาสคาวเจสเตอร์นะครับแหมดักสะพานนักใช่ไหมจัดให้
ใช่ฮะ หลังจากที่ดักเขาไม่ได้เล่นตอนนี้กลายว่าไม่ได้เล่นสักเกมเลยลัดข่าวเจสเตอร์นะครับแต่ว่ายังมีตัวพื้นที่บ้านให้เล่นอยู่ตรงนี้น่าสนใจเลยทีเดียวทั้งร้อนเหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ
หมูไป ยาวๆ Attack All Round เริ่มมีการบูแล้วเช่นกันแล้วตรงนี้ตามมาต่อทางด้านเคซี่บ๊อบบี้ปาดเข้าให้ใส่ทางด้านแมดด็อกน็อกไปก่อนหนึ่งยังไงต่อได้เพิ่มอีกไหมโซคิวคิวเก็บทางด้านแมดด็อกออกจากเกม
ใช่ครับนี่ขับรถฉีกมาได้มาก่อน1 kill แล้วนะครับโซคิวซ้ำออกไปครับและเรียบร้อยจากรอบให้มาชุดเดียวเหมือนกันนะเปิดน็อกเครซี่บ๊อบบี้ตกรถทันที
อ้าวแล้วพยายามที่จะเก็บซ้ำเอาแต้ม kill ด้วยต้องดูว่าได้ไหมทางด้านโซคิวคิวขับรถมาแต่ว่าทางด้านเคซี่บ๊อบบี้เนี่ยหลบอยู่หลังรถได้ครับแล้วอาจจะต้องแปะ smoke ช่วยกันก่อนสำหรับทางด้านมาโคเกมมิ่ง
ใช่ครับนี่มาจอดแปะไว้ก่อนนะครับโซคิวคิวแจงกูรอฟกระสุนหมดยังไงแต่ว่าโฟกัสยาวๆมุมนี้ยิงได้เรื่อยๆและเหมือนจะพยายามเอารถมาบังให้เพื่อนอยู่นะครับ
อู้นี่คือช่วยสุดใจเหมือนกันนะแต่เจมบอกว่ายิงสุดใจเหมือนกันผมเป็นด็อกทางด้านใต้หยุนชงได้หนึ่งมาแล้วเก็บงานทันทีแบบนี้เท่ากับว่ามาโคเกมมิ่งมีโอกาสที่จะเสียหมดเลยหรือเปล่าทีนี้ชุบทางด้านเครซี่บ๊อบบี้ขึ้นมาได้แล้วด้วย
ใช่เลยครับเอาฮะชุบขึ้นมาปั๊มยาปั๊มเลือดกันก่อนนะครับขอเลือดเต็มๆแล้วค่อยขับออกไปพร้อมกัน3คนยังไงหลุดออกจากสโมกมาไอ้แต่เราโฟกัสกันอยู่หลายกระบอกเลยฮะ
โอ้แล้วได้ครับตรงนี้พยายามเคาะเน้นๆเน้นๆไปสำหรับทางด้านเจมส์ครับแต่ก็ยังหลุดไปได้สำหรับด้านมาโคเกมมิ่งถือว่าทำได้สวยมากนะครับได้มา2แต้ม kill ในช่วงต้นเกมแบบนี้ของ Attack All Round
ใช่เลย
รถผ่านหลุมไปลัสคาวเจสเตอร์อุ้ยแล้วเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
มงถูกบ้านหรือเปล่าเพราะตรงบ้านของ New Generation Esport มีเพียงแค่2คนเท่านั้น
เอาว่าตรงนี้ขับรถมายังไงยังบีตัดสินใจง้างระเบิดแล้วป๊อปไว้เบาๆโดดลงรถมาเรียบร้อยปาไฟเข้าไปในบ้านก่อนครับไดแอนรอไว้และด้านหลังมีคนมาตรงนี้เอพิกเปิดน็อกไดแอนไปได้ครับเดินไหลต่อมายังบียังไงปาระเบิดอยู่แต่ว่าแหม่ตรงนี้เขาเดินไหลเข้ามาเรียบร้อยเปิดน็อกไปหนึ่งเหมือนกัน
อุ้ย เอาแล้วฮะน็อกไป2เหมือนกันตรงนี้มาแต่ว่าทางด้านพีครับยังมาเก็บงานได้ครับโอ้เหลือคนเดียวด้วยสักครู่นี้เกือบเก็บหมดเหมือนกันสำหรับทางด้าน New Generation Esport ครับส่งทางด้านเนี่ย New Generation Esport ออกจากเกมไปเลยนะเมื่อสักครู่นี้
ใช่โอ้โหเมื่อกี้แค่2คนนะถ้าเขาอยู่3หรืออยู่4เนี่ยผมว่ามีโอกาสเก็บเรียบนะเฮ้ย
ถูก ใช่เอาแล้วมาทีมต่อครับเพราะรู้ว่าเขาน็อกเยอะ มาแคนเซมารุขับรถมาอุ้ยไม่มีใครติดรถท็อปแล้วทิกตั้งเป้ามาเก็บไป2ตรงนี้ได้อีกน็อกหนึ่งเก็บงานทันทีได้ไป2ครับเอาแล้วทวิกถือ frag grenade โยนไปด้านหน้าโอ้โหแล้วเขาเพิ่ง reset กันขึ้นมาได้ด้วย
ใช่ครับปาระเบิดสุ่มๆเข้าบ้านไปก่อน2เมตรนะครับปาไฟไปหน้าต่างขวาแต่ว่าแหมเหมือนจะนั่งหลบเนียนไว้แล้วครับตรงนี้ทริกยังไงเหมือนจะติดใจเหมือนกันปา smoke เบรกไว้เรอีเปิดน็อกยูตาไปตรงนี้ทริกเจ็บจัดปั๊มยาปิดประตูก่อน
เอาเลยฮะต้องหลบให้ได้ครับสำหรับทางด้านทวิกครับมี smoke บังอยู่ตัดสินใจออกมาเล่นนอกบ้านก่อนเพราะว่ากลัวจะโดนโยออปชั่นเข้ามาด้านในแต่ smoke บังเอาไว้บนหลังคาสำหรับด้านเฮาเฮาทางด้านเดอร์ไปน็อกทางด้านหมิงชื่อได้เซฟน็อกด้านทูแท็บด้านเดอร์เก็บงานหมิงชื่อจะเก็บมาแล้วติดหัวไปเฮาเฮาส่งในด้านโซสวาเทคครับน็อกไป
อุ้ย โอ้โหแต่ว่าต้องโดดลงมาก่อนโดนยิงกดมาจากแอมแพ็กเหมือนกันนะครับตรงนี้มุดมายังไงกดมาให้ชุดเดียวเปิดน็อกไปฮะทริกน็อกดาวน์ตรงนี้เอพิกยังไงตัดสินใจเดินไหลต่อมาแหมอยากได้ kill เหมือนกันครับแต่ว่าต้องระวังเอาเฮาเขาอยู่บ้านอีกหลังนึงนะครับ
เหลือให้พี่คนสุดท้ายอีกแล้วครับผมที่ด้านทักยอนครับเป็นน้องที่ด้านเซตได้ฮาวฮาววิ่งมาอยู่ใน smoke มุดมาพยายามหาก่อนยิงก่อนล่อก่อนเพื่อให้เขารู้ว่ายังไม่ได้แตะชุบแล้วอ้อมซ้ายมาเอ้าแล้วหน้าชนกันแล้วสแปมไป hip fire ไปยังไงทางด้านพิกอุ้ยเกือบน็อกเหมือนกันแล้วทางด้านฮาวเลือดเหลือหนึ่งฮะ
โอ้ ย เหลือหนึ่งก็ถอยกลับมาปั๊ม first aid ได้แต่ว่าตรงนี้มีคนเดินมาเรียบร้อยจ้าเอตัวเองสบตากับพีด้านขวาเดินไหลมาเอางงอยู่ทางไหนกันดีตรงนี้เป็นกระสุนเดินไหลมาเอพิกซ้ำทริกออกไปครับ
แล้ว first aid เด้งพอดีครับเมื่อสักครู่นี้แล้วหน้าต่างมาโดนยิงแจมจากนอกบ้านเฮาเฮาบอกลำบากเอาเรียบร้อยเลยไม่ได้พี่ครับเก็บทางด้าน
โอ้
เฮาจะเกมไปนะฮะมาแค่สมุยครับจบลงไปในอันดับที่14แล้วทักยอนครับไปน็อกทางด้านยูตาได้อีกหนึ่ง
ใช่แล้วคอรี่ตรงนี้เปิดน็อกทักยอนไปครับยังไงฮะเดินไหลซ้ายมาคู่เลยลอยกับทูแท็บแต่ว่าคอรี่อยู่ขอบกำแพงตรงนี้ครับยังไงได้ยินเสียงชัดเจนเดินไหลมาด้านขวามีตรงนี้พลิกมาเรียบร้อยโดนสวนขึ้นมาน็อกดาวน์
โอ้แล้วรอยเขาตั้งเป้ารออยู่แล้วทางด้านเซนเนี่ยเจ็บมากๆซาพารุยไปน็อกลอยได้เหมือนกันเอาแบบนี้เสียหายทั้งคู่ครับ ยังไงต่อดีเจเอลสปอร์ตนี้โดนระเบิดของรอยมาปาเก็บยูตาไปแล้วเซนี่คือเจ็บจัดๆเลือดแดงแล้วเบจิสปอร์ตกำลังจะเข้ามาแจมต่อเนื่องด้วย
ใช่แล้วครับวงอัปเดตมาด้านล่างนะครับแบบนี้แอตแทกเอาราวเข้าได้ส่วนเมจิกเข้าได้อยู่แต่ว่าเหมือนจะอยากได้คิวเหมือนกันนะครับจอด้านนี้ยังไงเซตกดไปก่อน1เมตรแต่ว่ายังไม่โดนนะ
เอาเลยฮะตรงนี้จะโดนเคลมหมดเลยหรือเปล่าแล้วเพชรเดชเดินมาใกล้ด้วยทางด้านรอยยังปั๊มยาไม่เสร็จแล้วเซตมาอ้าวแล้วมุดหลบมาแล้วเรียบร้อยลอย
อุ้ย เฮ้ย
<laughs> แสบจัดนะตรงนี้ครับส่งถึงด้านทีนิสปอร์ตจบลงไปในอันดับที่3
แหมจุกซ้ายจุกขวาปั๊มยาอยู่ก็จุกได้
ลอดช่องแอร์เงี้ย <laughs> นี่แต่ว่ายังไม่ได้เข้าในส่วนของวงนะ
<laughs> ตุ๊บ
GNL วนซ้ายมาเจอของแข็งเจอของแข็งทีเดียวชุดเดียวหล่นหมดคู่เลยอะ
โอ้โหเนี่ย headshot คู่เลยนะครับเก็บออกไปฮะส่งทางด้านของ GNL ออกอันดับที่ 11 ตรงนี้อันเดอร์ยังไง2-2อยู่เรื่อยด้านหน้ามีคนขับรถมาอีกฝั่งหนึ่งครับ CJ18 เปิดน็อก Crazy Bobby
โอ้โห คือทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะเมื่อสักครู่นี้ชุดเดียวฮะ
ใช่โอ้โห
ไม่ถึง 10นัดนะ
แหม RJ ฮะอุตส่าห์หนีมาแล้วเขายังตามอีกเมื่อกี้
<laughs> และอิมแพ็คครับด้านเพชรเด็ดได้เอาแล้วมีปัญหาเหมือนกันสำหรับด้านเมจิสปอร์ตตรงนี้ KSM ขับรถขึ้นมาแต่ทางด้านหน้า บาวกินกับบูแรงครับมารอดักอยู่ต้องดูว่าจะแตะช่วยกันได้ไหมแล้วโดนยิงแจมจากไกลๆด้วยสำหรับด้านเมจิกอีสปอร์ต
ใช่เลยครับนี่มาอยู่ใกล้เลยนะครับแล้วส่องมายิงเคาะไป 2-3 เมตรด้านหน้าเรียบร้อย KCC เปิดน็อกเออร์ซ่าพาลุยไปได้ครับเบลกินพยายามจะหามุมซ้ำแต่ว่าด้านขวาไหลมาแล้วนะครับ KSM ยังไงโอ้โหแต่ว่ามีคนอ้อมมาตรงนี้เปิดน็อกไปแล้วก็ซ้ำโคตรตามว่าจะเกมไปครับ
โอ้แล้ววีทีฟ็อกครับมาช้าไปนิดนึงนะตรงนี้พยายามยิงกดไล่กันไว้ก่อนต้องดูว่าทางด้านเรอีจะกลับวนไปช่วยทางด้านซาพาลุยได้ไหมแล้วฟ็อกซี่ทางด้านโซคิวคิวได้แต่ว่าน่าจะยากแล้วอะไรครับเพราะวงบีบไล่พวกเขามาแล้วและอันเดอร์ครับไปทางด้านเครซี่ซี่ได้
ใช่เลยฮะตรงนี้ค่อยๆไหลรถมาเรื่อยๆเก็บเสียงมาด้วยนะครับสำหรับโลกิได้ยินเสียงการปะทะตรงนี้จะมาแจมเอาแต้มคิวฮะอันเดอร์ปาเป็นนี่ฮะ smoke บังไว้ก่อนนะครับ
โอ้แล้ววีทีฟ็อกครับกัดไม่ปล่อยครับตรงนี้มารอดักด้านเมจิสปอร์ตเลยครับหวังจะปิดแต้ม kill นี้ให้ได้ฮะนี่พยายามส่องอยู่เรอีตอนนี้เจ็บมากๆปั๊มยาสู้กับวงกันก่อนแล้วด้านหน้าเนี่ยเหมือนจะปา grenade ลงไปใน smoke ด้วยต้องดูว่าจะได้สัก kill ไหมด้านเดอร์พยายามยิงกดเคาะไกลๆอยู่ โอ้เอาเลยฮะลำบากเหลือเกินครับบริเวณด้านบนของวงแล้วโหแล้วลักข่าวเจสเตอร์ขับรถมงอีกแล้ว
เฮ้ย
คือแบบถอดสมอง gaming ของจริงวันนี้ อุ้ยเรอีได้บอลกินไปด้วยคีรัวน้องได้คิวคนนี้แล้วเรอีปาระเบิดน้องได้เคซี่ซี่แต่ว่ายิมแฮกครับมาเก็บงานเรอีออกจากเกมไปไปจีสปอร์ตจบไปในลำดับที่10
โอ้โห ใช่ครับตรงนี้เข้ามายังไงสวนขึ้นไปเหมือนกันอันเดอร์ซ้ำทางด้านบุรังออกไปครับพีเดเตอร์ชูทรังจบอันดับ9ไปแล้วนะครับตรงนี้ยังไงครับปาแมนนั่งเนียนอยู่ในบ้านปั๊มยาอยู่เวสซ้ำเวสเกอร์ออกจากเกมไปครับ
เอาแล้วเดินไถต่อเดินไถต่อเอาไม่เห็นด้านหลังมาหันหลังมาเวทเอาแล้วเวทไม่ได้ยังไงต่อปาแมนไถมายิงลอดใต้นะเอาแล้วเปิดประตูให้เขายิงซะอย่างนั้นเรียบร้อยแล้วข่าวเจเตอร์ครับจบไปในลำดับที่8
เฮ้ย ใช่แล้วโอ้โหแล้วมา timing สวยๆเลยฮะเหมือนจะดึงเพื่อนกันขึ้นมาได้ครบเลยนะ
เกมนี้เนี่ยขยับตัวเองเนี่ยขึ้นมาอยู่ในลำดับที่13แล้วนะฮะ
ใช่เลยฮะแล้ววงที่6อัปเดตมามับก็ให้รอบนี้มาล่างซ้ายนิดหน่อยนะครับเจมนี่
อุ้ย
headshot อีเวปทิก knock down ลงไปตรงนี้ Ezqelusia กระโดดมาเห็นตำแหน่งแล้วมีคนยิงครบช่วยปาระเบิดมาแล้วเรียบร้อยเจมเก็บ2เลยตรงนี้ส่งแองเจิลพีเตอร์จบ5
โอ้โห และคือความสำคัญคืออยู่ใน4ทีมสุดท้ายและเหลือคนครบด้วยครับส่วนด้านแท็กออลราวแบบนี้ได้ลุ้นเลยนะมีโอกาสที่จะแซงในด้าน ทีนี้สปอร์ตขึ้นไปเป็นลำดับที่2ด้วยแบบนี้ง่ายๆนะมีโอกาสอาจถึงเก็บไก่เลยฮะ
ใช่ฮะโอ้โหตอนนี้คือเหลือเป็น4ทีมนะครับ4 4 4 2ฮะ
หลอกให้ชอกช้ำกันไปแล้ว Jayers เนี่ยตัดยาแล้วเลยยิงกดใส่ที่ด้าน V3 Fox อยู่มีต้นไม้ต้นเดียวให้เล่นแบบเหงาๆ
ใช่ฮะแล้วก็ตัดยางไปเรื่อยๆพีคมาพยายามวัดหัวอยู่นะครับแล้วนี่ไงเรียบร้อย J4nku2of เปิดน็อกยูโนะไปได้พยายามยิงต่อกระจาย
โอ้ย
damage ไปเรื่อยๆครับตัดยางอีกหนึ่ง
เอาแล้วฮะแบบนี้โอ้โหแต่ว่าต้อง smoke บังกันไว้ก่อนเลยตัวนี้ต้องอยู่ได้อยู่ไปครับสำหรับทางด้าน V3 Fox ด้านนี้เหมือนจะแตะชุบกันขึ้นมาได้ด้วยทางด้านฮอกนี่ก็พยายามยิงสแปมกดเข้ามาเหมือนกันใส่ที่บริเวณรถที่ถ้ารถระเบิดในกำบังถ้าจะหายหมดแล้วชุบยูโน่ขึ้นมาได้ไอ้ครูเซียพยายามยิงกดต่อเนื่องกันไปแต่ว่ายังอยู่ใน smoke กันได้ฮะ
ใช่เลยครับวงที่6ก็บีบมาเรื่อยๆนะครับอีก20วินาทีจะอัปเดตต่อในเฟ
ใน phase ที่7ครับผมอัปเดตมารอบนี้บีบไป หนีแท็กออราวซะอย่างนั้น
แอตแทกเราต้องเข้าแต่ว่านี่ไงวงไปแต่ว่ายิงกระสุนไปเหมือนกันนะเปิดน็อกฟ็อกซี่ไปได้ครับ
กูจะไกลจัดครับ โอกาสได้แต้มน้อยมากแต่ว่า timing นี้แหละฮะที่ VT Fox ขยับไปนะตรงนี้ โอ้ขยับสวยมากแล้วกำลังจะไปมงแล้วฟ็อกซี่เนี่ยน่าจะไหลไปที่ร้อยเบนทิวพยายามติดตั้งกับระเบิดเอาไว้แล้วได้ไปก่อนหนึ่งมาแต่ว่าไม่ไหวครับผมเป็นทางด้านเจมส์ได้คิวฟ็อกซี่ด้วยนะโหดีมากเลยครับ
ใช่ฮะเนี่ยเขามาปิดให้ทันทีนะครับตรงนี้รถระเบิดตีลังกากำลังโอ้โหเกือบทับหัวเหมือนกันโอ้ยเกือบไป
โอ้ซี่โครงแทบหักอะแล้วพวกนี้เกือบไปแล้วเนี่ยตรงนี้ต้องรีบชุบกันให้ไวเลยต้องดูว่าแท็กออลราวจะทำอย่างไรกันดีแล้วเหมือนจะขยับกันเข้ามาได้แล้วด้วยฮะบริเวณขอบวงตรงนี้เหมือนจะต้องดวลกันกับทางด้านฮอกนะ
ใช่เลยครับ นี่ฮะ Jayers ส่องไปเห็นหัวลิมๆอยู่ถ้าเปิดน็อกได้มีโอกาสชิดบ้านนะครับขอชัวร์ๆแต่ว่าแม่ยังไม่ยิงนะตรงนี้ Jayers
สถานการณ์ลำบากอยู่ครับสำหรับด้านแท็กออลราวนะครับเพราะว่าจังหวะถ้าตัดสินใจที่ด้านฮอกเนี่ยเท่ากับว่า VT Fox เนี่ย รอเป็นมือที่3ได้แบบสบายๆเลยนะ
ใช่ฮะโอ้โหรอดูเลยฮะ timing ค่อนข้างสำคัญนะตอนนี้แต่ว่ามุมนี้คือฮอกก็ยิงมาลำบากเหมือนกันนะครับต้นไม้มันบางแล้วก็เป็นเนินด้านบนด้วยนะครับ
เอาเลยครับเหมือนจะปู smoke ทำทางเพื่อตีบ้านแล้วนี่ฮะให้ทางด้าน Jayers เนี่ยคอยค้ำไว้แล้วมากันแล้วมากัน3คนกับอีก1 ค้ำยังไงทิมมาหม่งให้มันรู้ไป3มุม3หนุ่ม3มุมยังไงแล้วโดนยิงกดมาทางด้านเจมส์มาไปเปิดทางด้านเวทได้เอาแล้วนะฮะแบบนี้บ้านระเบิดยังไงต่อดีมาแล้ว
มา
Ezqelusia ได้ฮาเดสไปอีกหนึ่งโอ้เอาแล้วนะสวยๆงามๆไป
เฮ้ย
Ezqelusia แล้วเรียบร้อยเลยแล้วเจมส์ปิดงานไป
ใช่ฮะโอ้โหแต้มมาเรื่อยๆงานเข้าแล้วสำหรับฮอกโดนตีบ้านเข้าใส่หายไปก่อน2นะครับตรงนี้ต้องระแวงด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยฮิโรวิ่งถอยกลับมา regroup บ้านหลังนี้กับเพื่อนครับตรงนี้แอตแทรามาชิดบ้านได้เรียบร้อยฮะ
เอาเลยฮะห้ามน็อกเด็ดขาดเลยผมเสริมได้แท็กออราวครับเพราะว่า V3 Fox เนี่ยเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
ใช่ นี่เอาแล้วฮอกงานเข้าแล้วโดนตีซ้ายขวาเอาแล้วตรงนี้ใจกุรอบไหลมาเรื่อยๆมีเพื่อนโถชั่นมาให้นะครับ
อุ้ยนั่นคือยึดบ้านโซนนี้ไว้คือสวยๆนะบีบให้ทางด้านเขาเรียกว่าบีบให้ทางด้านฮอกเนี่ยเล่นบ้านหลังเดียวครับเพื่อเจอกับทางด้าน
อุ้ย
VT Fox แบบนี้แหละผลประโยชน์จะตกเป็นของได้แท็กออราวอย่างแน่นอน
ใช่ฮะเรียบร้อยเจมเปิดน็อกเพอร์ซี่ไปยังไงเจมซ้ำเพอร์ซี่ออกไปตรงนี้มาแปะบ้านได้สำเร็จยังไงมีระเบิดมาตรงนี้เรียบร้อยอยู่แล้วเปิดน็อกจากอารัมไปฮะออกมาพยายามซ้ำปิดงานอยู่แล้วได้ด้วยตรงนี้คิรัวยังไงโดนเพื่อนยิงหลังเข้าให้
เอ้ย โอ้โหสะดุ้งเฮือกกันไปแล้วเหลือคนเดียวแบบนี้โอ้ยแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเสียแท็กออราวยังไงต่อดีได้ใจคุณล้อค่อยย้อนมาแล้วไงต่อฮอกถูกเก็บไปครับ เอาแล้วฮะจากไฟของได้แท็กออราวตอนนี้เหลือ4-1ไหนอยู่ไหนมามอบตัวสิ
หวานเจี๊ยบ 4-1 แล้วเหมือน Jayers จะรู้ตำแหน่งคร่าวๆด้วยนะครับว่าโกนิจิเนี่ยอยู่ไกลฮะ
โอ้ say hello กันไปนะตรงนี้สำหรับได้แท็กออราวครับขึ้นมาเป็น60แต้มแล้วถ้าได้แต้มอีกแต้มหนึ่งก็จะเป็น61บวกกับอีก rank point อีก 4 วูเป็น65ฮะเท่ากับจะห่างแดงบอลเกก็5แต้มเท่านั้น
ใช่ฮะ ใช่เลยครับ นี่ฮะตรงนี้โกนิอิจิส่องอยู่เรื่อยๆและเรียบร้อยเปิดจุดไปแล้ว 4-1 ยังไงตัดสินใจยังไงดีฮะโกนิอิจิ
วิ่งไหม วิ่งไหม
วิ่งเข้าหน้า
วิ่งกลับบ้านไปเลยตรงนี้นะฮะออกวงไปเลย
<laughs> โอ้โห
VT Fox เอาเลยครับพยายามแปะสโมกสู้อยู่ครับโอ้แล้วแท็กออนลาวบอกไหน ไม่สนใจครับว่าคุณจะเป็นใครเจมใจกุลอฟวิ่งไปแล้วฮะสุดตัวเหมือนกันยิงกดต่อเนื่องกันไปสแปมมาทางด้านกูนี้จีนี่ขึ้นเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเจมวิ่งไถไถต่ออ้าวมีสโมกตกด้านหน้าคอยออมมาแล้วปาไฟใส่แล้วแปะไม่ทันเดี๋ยวโดนใจกุลอฟเก็บการไปแอสแทกออนไลน์ครับผมแชมป์ไป11 kill
เอาละไก่แรกของ Attack All Round มาในรอบโดดที่ 6 ของทัวร์นาเมนต์วันที่ 2 นะครับเรียกว่ามาได้ถูกเวลาเลยนะกึ่งกลางพอดีนะครับ 11 kill รวมเป็น 21 แต้มครับ
โอ้โห เสียดายไม่ได้ยินเสียงตอนเขาตะโกนกันนะ
<laughs>
แน่ น่าจะสุดเสียงอยู่นี่ฮะถึงก็ต้องดื่มน้ำดื่มท่ากันเลยนะน่าจะใช้เสียงกันเยอะพอสมควร
ใช่ฮะเมื่อสักครู่
สำหรับแท็กเรา
มีเสียงทีม talk ออกมาบ่อยๆอยู่เหมือนกันนะเรียกว่าโอ้โหเขาสื่อสารกันดี
จริง